กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ ลั่นทมเนี่ยปัจจุบันนะครับมอญก็ยังคงเรียกว่าลั่นทมอยู่นะของไทยในชื่อดั้งเดิม ว่าจำปาโมน หรือว่าจำปามอนนะครับขณะที่คนลาวและก็เขมรเนี่ยเรียกว่าจำปาเฉยๆแต่คนนอกวัฒนธรรมหรือชาติเพื่อนบ้านข้างเคียงที่คุ้นว่าจำปาเฉยๆเนี่ย
อืมครับ
นะเป็นของดั้งเดิมของชนชาตินั้นๆจึงเติม ชื่อชนชาตินั้นเข้าไปเพื่อให้ต่างจากจำปากะ ที่มาจากอินเดีย นะก็คือมีอะไรจำปาลาวจำปาขอมจำปากัมโพชอย่างเงี้ย นะครับความพยายามสร้างศัพท์สันนิษฐานเกิดขึ้นหลายแนวคิดนะฮะ บางก็ว่าลั่นทมเนี่ยมาจากผกาทม หมายถึงดอกไม้ใหญ่ หรือดอกไม้แห่งนครธม อย่างที่พบคำอธิบายลักษณะนี้ได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะฮะก็คือลั่นทมเนี่ย เป็นไม้ที่นำมาจากเขมร เล่ากันว่าไม้นี้เนี่ยนำเข้ามาปลูกในไทย เมื่อคราวที่ไปตีนครธมแล้วได้ชัยชนะ นะ
อืม
ย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ตรงนู้น
ครับ
แล้วก็เรียกชื่อเป็นที่ระลึกว่าลั่นทม เพราะลั่นเนี่ยแปลว่าตี นะก็เช่น ลั่นค้องลั่นกองเงี้ย
อืมอืม
ตีค้องตีกองนะทมหมายถึงว่านครธม
ครับ
ภายหลัง ลั่นทมเนี่ยเพี้ยนเป็นลั่นทม ลั่นทมเป็นทอทหาร หมายก่อนใช้ทอทงนะทมนะ
อืม อ่าอ่า
ตอนนี้ก็มาเป็นทอทหารละทมนะครับ
ครับ เรียกเหมือนเดิม
เรียกเหมือนเดิมนะเป็นการอธิบายความว่าไทยได้พันไม้ชนิดนี้เนี่ย มาภายหลังจากที่พระเจ้าสามพระยาหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยายกทัพไปพิชิตนครธม เมื่อพุทธศักราช1974 บางก็ว่า มาจากสลันทม นะที่แผงมาจากเขมรโบราณ นะว่าสลันทมเนี่ยแปลว่าดอกไม้แห่งความรัก ที่มั่นคง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเรื่องของลั่นทมมันก็ตีความไปตีความกันมา
ครับ อืม
ตามภาษาของท้องถิ่น นะแต่ไอ้ที่จะมาเปลี่ยนเป็นลีลาวดีเนี่ยมันเขาอาจจะ
ใช่
เรียกให้มันน่าฟังขึ้น
อาจจะอย่างนั้น
เดี๋ยวมาดูกันเบรกต่อไปแล้วกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยลีลาวดีมันมายังไง
ครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ